แต่ความเป็นอย่างนี้ผมเพิ่งรู้วันนั้นแหละครับเพราะว่าผมไม่เคยไปสัมผัส ผมก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้เอากาแฟมากินดูก่อน พี่โยเอากาแฟไป กินแล้ว มันจะมีบริษัทหนึ่งที่พี่ไปทิ้งไว้ให้ผมก็มาเปรียบเทียบกัน เฮ้ยอันนี้มันหอมเลยกาแฟของท่านประธานมันหอมเอออันนี้มันเป็นแป้งแรกอีกบริษัทหนึ่งผมไปเทียบกันดูผมแล้วพี่โยง ผมเอาแล้วแหละผมเริ่มเปิดใจแล้ว <coughs> พรุ่งนี้พี่ยงเอากาแฟของพี่ยงอ่ะมาให้ผมเอง แต่ไม่ต้องให้ผมหรอกพี่ยงเอาไปให้พี่หญิงเลย ครับเอาไปให้พี่หญิงเลย พี่ยงก็ปรากฏว่าไปให้ใช่ไหมพี่ นั่นแหละพี่หญิงก็ทานดูว่าเออ ผมก็เลย อ่ะ เปิดใจเข้ามาลองดู ผมก็ได้เอาเซซามินไป ตอนนั้นผมเอาเซซามินไปสองกระปุก ไปทานดูเออ รู้สึกว่าผมนอนไม่ค่อยหลับผมก็หลับ หลับลึกด้วยนะ ปกติกลางคืนแต่ผมตื่นนะ ตื่นมาที่ไม่เยี่ยว อืม ดีว่ะพี่ยง ผมทานไปครึ่งกระปุกผมมาสังเกตเฮ้ย ผิวกูจากมันดำตาเหลืองกูก็ไม่เหลืองแล้ว ผิวเหี่ยวย่นดำมันก็ออกไป ทีนี้เปิดใจก็เลย ชวนพี่หญิงดูแต่ผมคือผมไม่เป็นเรื่องนี้ก็อาศัยพี่เขาด้วยแหละพี่เขาเก่ง ก็ไปหาคนนั้นคนนี้แต่ผมมีเหมือนกับเขาเรียกว่ามีพาหนะที่รวดเร็วพี่เขาเรียกปุ๊บผมไปปั๊บไม่เคยปฏิเสธ ก็เลย ลุยงานมาตั้งแต่วันนั้นแหละ พอชวนพอชวนเข้าบริษัทปุ๊บผมรีบมาเลย ชวนไปหาลูกทีมผมรีบไปเป็นสปอนเซอร์เขาครับ ทีนี้ ไอ้เรื่องรายได้เนี่ย <coughs> ผมมาสามรอบเชื่อไหม ผมมาทานกาแฟตัวเดิมนี่แหละ ประธานคุยแผนทั้งสามรอบที่ผมพาเขามาแต่ผมไม่เคยรู้เรื่องเลยเชื่อไหม ผมนอน ทานแล้วมันง่วงเพราะว่าผมเป็นเป็นวันละโรค หนึ่งโรคภูมิแพ้ สองโรคไอ อะไรที่ออกค่อนข้างเอ่ยนะ
ทำทีละชิ้น
เพราะ
กดกดไหลย้อน
ครับกรดไหลย้อนผมเป็นประจำครับแต่ผมหายแล้วนะหายเพราะตัวเซซามินเนี่ย
หลายรอบ
ไทรอยด์
แล้วผมมาเป็นไทรอยด์
น้ำหมอ
ดี เบียร์ที่ความดันมันยังไม่ตามมาแล้วผมไปไขเป็นไขมันในเส้นเลือดครับ ผมไปตรวจอยู่โรงพยาบาลบางประกอบสามหมอว่าคุณเป็นไขมันในเส้นเลือดให้คุณงดอาหารมันพวกนี้ ผมก็เลยได้ประธานของท่านประธาน ปรากฏว่ามันง่วงถามว่าเป็นไรครับท่านแกบอกว่าคุณเป็นไขมันในเส้นเลือด สามรอบผมยังไม่เข้าใจแผนครับ พอรอบที่สี่มันน่าจะดีขึ้นแล้วท่านประธานเนาะ ได้ยินว่า on sale <laughs> ว่าคุณได้หกเปอร์เซ็นต์ on sale on sale หกเปอร์เซ็นต์มันคืออะไรผมไม่เข้าใจคำว่า on sale นะ ได้ยินท่านประธานว่าคือรายได้ทั้งบริษัทผมผมเริ่มขึ้นมานั่งฟัง ผมเอาเลยครับวันนั้นนะ on sale
เป็นโกเลยครับอันนั้น
ผมเอาโกเลยครับ เพราะแค่ได้ศึกษามา จนทีมงานเราผมไม่นึกว่า จากวันนั้นถึงวันนี้ จะเติบโตเร็วครับ ผม ลงแพลทินัมโปรมาวันที่แปดเพื่อวันที่หนึ่งเดือนแปด ก็ได้เพิ่งได้เดือนกว่า มาถึงขั้นนี้ผมก็ถือว่า น่าจะโอเคแล้วครับน่าจะฝากความหวังไว้กับท่านประธานแล้วแหละ ว่าอนาคต นี่สินทางที่ที่อยู่
สิ่งต่างๆที่มีอยู่
ครับ
คงจะหมด
แล้วผมก็ดีใจ สี่ห้าวันอาทิตย์กว่าๆนี้ให้น้องวุ้นเส้นมาช่วยงานที่อีกแหละ
เออ
แล้วก็พี่ใหญ่ผมไว้ที่ปรึกษา แต่ผมที่พี่พี่ใหญ่ผมไม่ด่านั่นแหละ ครับ